ปัญหาหลักๆของจังหวัดนนท์คือ 1 พื้นที่ทางเกษตรเริ่มลดลงนะคะ
ค่ะ
2 เกษตรกรก็จะเป็นผู้สูงอายุมากขึ้น
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นโจทย์ปัญหาที่จะทำ
โอ้โห นี่ท้าทายรอบด้านเลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ The Farmer Capture ของเรานะคะ เราจะได้มา Capture เรื่องราวดีๆ กับท่านระวีพันธ์นะคะ ท่านจะมาให้มุมมองแนวคิดในเรื่องของยุทธศาสตร์ การพัฒนาพื้นที่เกษตรจังหวัดนนทบุรี เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้แล้วก็ฟังเรื่องราวดีๆ พร้อมกันค่ะ จังหวัดนนท์กับความท้าทายเรื่องของการขยายของเมือง ฉะนั้นพื้นที่เกษตรของเราก็จะลดลง ตอนนี้ในแนวคิดในเรื่องของยุทธศาสตร์เชิงรุกของการพัฒนาเรื่องเกษตร จังหวัดนนท์จะไปทิศทางไหนคะท่าน
ตอนนี้สถานการณ์ของภาพรวมของจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็พื้นที่อยู่ประมาณ
ค่ะ
400,000 พื้นที่เกษตรจะอยู่ 100,000 ก็เป็นสัดส่วน
อืม
1:4 นะคะก็จะเป็นคิดอยู่ที่พื้นที่เกษตรอยู่
ค่ะ
25% เพราะตอนนี้อย่างที่บอกคือพอขยายชุมชนเมือง
ค่ะ
แล้วก็เริ่มเป็นที่อยู่อาศัยเรื่องของชุมชนเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
เกษตรกรเราก็จะเริ่มลดลงจำนวนครัวเรือนของจังหวัดนนท์จะอยู่ที่ 75,000 ครัวเรือน
ค่ะ
ในขณะที่ตัวเกษตรกรเราจะอยู่แค่ 11,000 ครัวเรือน
อืม
ถ้าพูดถึงตัวเปอร์เซ็นต์เป็นแค่ 1% นะคะพื้นที่ 25% แล้วก็เป็นเกษตรกรอยู่แค่1% ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ไทรน้อย
ค่ะ ค่ะน้อยมาก ค่ะ ค่ะ
บางใหญ่ บางกรวย แล้วก็ที่สำคัญคือจังหวัดนนทบุรีเข้าสู่เมืองสังคมผู้สูงอายุ กลุ่มเกษตรกรกลุ่มเหล่านี้ก็จะเป็นผู้สูงอายุ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปัญหาหลักๆของจังหวัดนนท์คือ 1 พื้นที่ทางเกษตรเริ่มลดลงนะคะ
ค่ะ
2 เกษตรกรก็จะเป็นผู้สูงอายุมากขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะทำยังไงให้การพัฒนาของจังหวัดเราที่จะพัฒนาทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของการที่จะให้เป็นเมืองน่าอยู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะรักษา กลุ่มเกษตรกรนี้อย่างไรได้บ้างนะคะตรงนี้ก็เป็นโจทย์ปัญหาที่จะทำ
อืม โอ้โห นี่ท้าทายรอบด้านเลยนะคะท้าทายเรื่องพื้นที่ท้าทายเรื่องคนนะคะคนอย่างเดียวไม่พอยังเจอสังคมผู้สูงวัยกดเข้าไปอีกหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อีกหนึ่งเรื่อง
โอ้โหอีกหนึ่งเรื่องใหญ่ๆเลย
แต่ตอนนี้เท่าที่ลงพื้นที่แล้วก็ยุทธศาสตร์ที่ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านสุธีทองแย้ม
ค่ะ
ท่านก็พยายามให้ดูเรื่องของเศรษฐกิจฐานราก
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือ จะต้องพัฒนาเป็นลักษณะของ value chain ก็คือต้องดูตลาด
ค่ะ อืม
คือเราจะผลิตสินค้าทางเกษตรอะไรต้องดูความต้องการตลาด
ค่ะ
เราจะไม่บังคับเกษตรกรในเรื่องของปัญหาน้ำแล้ง ปัญหาน้ำเค็ม
อืม
เราต้องให้ปลูกอันนี้อันนั้นนะคะซึ่
ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับพื้นที่เราค่ะ
งใช่ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่างที่น้องเก๋รับทราบก็คือจังหวัดนนท์
ค่ะ
ราชาผลไม้ที่ขึ้นชื่อ
ค่ะ ทุเรียนนนท์
ทุเรียนนนท์ค่ะก็ทางกลุ่มเกษตรกรก็พยายามรวมกลุ่มกัน
ค่ะ ค่ะ
เป็นลักษณะของ ชมรมของกลุ่มอนุรักษ์ทุเรียนนนท์นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพ
กลุ่มอนุรักษ์จ้า ค่ะ ค่ะ
อปสทนะคะก็ตรงนี้ก็จะทำในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลของพันธุ์ทุเรียน
ค่ะส่วนใหญ่ถ้าเกิดสวนเก่า
เรามีเกือบ 60กว่า
โอ้โฮ
ชนิดนะคะ
เหรอคะ
ที่เคยฟังของกลุ่มเกษตรกรที่เล่าในพื้นที่นะคะก็
ค่ะ
บางครั้งทุเรียนเราไปแย่งนกทานนะคะ
อ๋อ
คือมันจะมีทุเรียนชื่อนกกระจิบ
อืม อา
พันนกกระจิบเขาจะปลูกกันตรงชายสวนเพื่อให้นกได้ทานส่วนคนน่ะที่เราจะขายคือหมอนทองกับก้านยาว
ค่ะ อ๋อ อืมก็คือไปปลูกพันธุ์นกกระจิบไว้รอบสวน
เขาเรียก
นกก็จะได้ไปกินแต่ตร่งกลางเราปลูกของดีไว้
ใช ตรงกลางก็คือเราปลูกของดีไว้แต่ตอนนี้คือมันหายากนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการเล่าเรื่อง
ค่ะ โอ้ค่ะ อืม
ที่มาว่าทำไมเราถึงต้องปลูกหลายๆพันธุ์หรือมีการเชื่อมโยงกันยังไงบ้าง
ค่ะ โอ้โฮเดี๋ยวนะคะพูดถึงทุเรียนจังหวัดนนท์ก็มีความท้าทายเรื่องทุเรียนอีกหนึ่งอย่างเพราะว่านี้เนี่ยต้องบอกว่ากลายมาเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศเราแล้วก็หันมาส่งเสริมการปลูกมากแล้วก็ในพื้นที่จังหวัดนนท์เองค่ะเรามีแนวทางในการทั้งอนุรักษ์แล้วก็ส่งเสริมควบคู่กันไปยังไงคะเรื่องทุเรียน
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เท่าที่คุยกับกลุ่มเกษตรกรเองนะคะคุณภาพดินของจังหวัดนนท์ก็จะเป็นลักษณะที่มีเขาเรียกสองน้ำน้ำกร่อยกับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งตรงนี้ดินดีแต่ของเราก็จะมีปัญหาคือเรื่องของน้ำเค็มที่ลุกล้ำเข้ามา
อืม ค่ะ
ยิ่งเราเกิดภัยแล้งก็จะมีปัญหาซึ่งท่านผู้ว่าก็พยายามให้ดูเรื่องของน้ำสำรองเพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องไปขอความอนุเคราะห์จากการประปานครหลวงในการที่จะมาลดต้นทุเรียนซึ่งอันนี้คือเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่ถ้าต่อไปก็ที่ท่านผู้ว่าให้แนวทางก็คืออาจจะต้องสำรวจในเรื่องของน้ำ
อืม
ที่จะเป็นแหล่งน้ำสำหรับที่จะกักเก็บน้ำกรณีเกิดทั้งภัยแล้งหรือน้ำเค็มนอกจากเรื่องของดินเรื่องของน้ำมีเรื่องของการปลูกควบคู่กับทุเรียนก็คือต้นทองหลาง
ค่ะ ภัยแล้งค่ะค่ะ ค่ะ อา
เพราะต้นทองหลางอันนี้จะเป็นคุณค่าประโยชน์กับทุเรียนมาก
ค่ะ
ไม่ว่าเรื่องของใบลำต้นหรือรากต่างๆมันจะเป็นปุ๋ยชั้นดีที่จะให้กับทุเรียนเลยค่ะ
เอา ค่ะ โอ้โฮอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นลักษณะเฉพาะ
ค่ะ
ท้องถิ่นของจังหวัดนนท์เลยนะคะนี่ก็เลยได้หนึ่งความรู้เลยนะคะว่าทำไมทุเรียนนนทบุรีถึงได้รสชาติอร่อยเข้มข้นเพราะว่ามีธรรมชาติคู่กันก็คือต้นทองหลางที่เป็นปุ๋ยด้วยโอ้โฮอันนี้ก็น่าสนใจแล้วในกระบวนการค่ะที่เราจะส่งเสริมหรือว่าจะพัฒนาในเชิงตลาดของทุเรียนของนนท์เองนี้ท่านมีแนวทางยังไงหรือว่ากับทีมเกษตรที่เราคุยกันเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ท่านผู้ว่าก็คือหนึ่งให้รักษาคุณภาพของ
ค่ะ
ทุเรียนนะคะแล้วก็ที่สองคือเรื่องของพันธุ์ทุเรียนก็กำลังจะเริ่มฟื้นสวนทุเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะเป็นการ
อืม อาค่ะ
อนุรักษ์พันธุกรรมพืช
ค่ะ
ค่ะเพราะตอนนี้คือของดีจังหวัดนนท์ทางการเกษตรก็ยังมีมังคุดนะคะแล้วก็จะมีกระท้อนตอนนี้ที่กำลังจะส่งเสริมก็คือมะปรางท่าอิฐนะคะซึ่ง
ค่ะ อา อืมค่ะ
ของเราจะเป็นเม็ดที่หวานแล้วก็เรียว
น่าดีใจมากๆเลยนะคะที่เราจะได้มีการเก็บรวบรวมทั้งองค์ความรู้แล้วก็
ค่ะ
สายพันธุ์ต่างๆไว้ซึ่งในอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ เรียกว่าลูกหลานนะอย่างเก๋เองก็เป็นคนนนทบุรีแล้วก็อยากศึกษาอยากเรียนรู้แล้วก็อยากจะนำไปต่อยอดในขณะเดียวกันค่ะเกษตรในนนทบุรีที่แบบเป็นพื้นที่เมืองส่วนใหญ่เลยค่ะท่านเรามีนวัตกรรมอะไรพิเศษบ้างคะช่วงนี้
กระบวนการ
ค่ะ
การที่จะผลิตทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการบริหารจัดการทางพื้นที่อย่างเช่นตอนนี้ถ้าปลูกพืชผักสวนครัว
ค่ะ ค่ะ
มีการปลูกพืชผักสวนครัวลักษณะของคอนโดใช่ค่ะส่วนแนวตั้งใช่ค่ะ
เป็นสวนแนวตั้งเพิ่มขึ้นเพื่อลดการใช้พื้นที่แล้วก็ทำให้ในต่อตารางเมตรของเราเนี่ยสามารถสร้างมูลค่าสูงขึ้นโอ้ค่ะ
สามารถสร้าง ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเรื่องของระบบการผลิตการแก้ไขปัญหาพื้นที่ที่มีน้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการนำนวัตกรรมของการใช้น้ำเพราะว่าน้ำอย่างที่บอกก็มีปัญหาคือตอนนี้ก็จะมีเรื่องของน้ำหยดเนื่องจากอากาศร้อน
อืมค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะของการยิงน้ำแบบบีบีกัน
อืม
ก็คือให้กระจายน้ำเพื่อคลุม
คือยิงน้ำขึ้นไปให้ตกลงมาอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นการลดอุณหภูมิได้ระดับหนึ่งในการคลุม
อืมโอ้ช่วงที่ผ่านมาน่าจะต้องใช้มากๆเลยเพราะว่าอากาศร้อนมาก
ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้ระหว่างกลุ่มเกษตรกรกับภาครัฐแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเดป้ากับของทางจังหวัดที่เข้ามามีส่วนร่วมก็คือเรื่องโดรนในการที่จะ
ๆค่ะ อืม ค่ะ
ตั้งเวลาในการให้ปุ๋ยหรือให้น้ำค่ะ
ค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยพอเราเมื่อกี้เรามีความท้าทายเรื่องของกลุ่มเกษตรกรที่เป็นผู้สูงวัยแรงงานก็อาจจะน้อยลง
ค่ะ
พอเรานำเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมเข้ามาเนี่ยก็ช่วยลดเรื่องคนลงแต่สามารถครอบคลุมพื้นที่ได้อย่างมากขึ้นนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่น่าจะเกิดประโยชน์มากๆในอนาคตค่ะท่านค่ะตอนนี้เราผลิตมาแล้วโอ้โหมีผลผลิตมี
ค่ะ
GI หลายอย่างเลย
ค่ะ
แล้วเราทำในเชิงรุกการตลาดตอนนี้เรามีแนวทางยังไงคะ
ภาครัฐเรามีการพูดคุยในเรื่องของการจำหน่ายนะคะซึ่งตรงนั้นเขาก็ยินดีต้อนรับก็จะมีตลาดจริงใจและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือจังหวัดนนท์มีห้างสรรพสินค้าที่เยอะมาก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะซึ่งตรงนี้เราก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีในการที่จะให้เป็นแหล่งจำหน่าย
ค่ะ
เริ่มมีลูกหลานของเกษตรกรเข้าไปสู่ในเรื่องของการออนไลน์
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้ก็ได้งบของ การไฟฟ้า
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ท่านผู้ว่าก็กำลังอยู่ระหว่างของการจัดทำโดมอเนกประสงค์
อืม
โดมอเนกประสงค์จะเป็นลักษณะของการจัดทำกิจกรรมของจังหวัดนะคะหรือของภาครัฐกับภาคประชาสังคมหรือภาคประชาชนอาจจะเฉพาะเรื่องของสินค้าทางการเกษตรหรือสินค้า
อืม ค่ะ ค่ะ
OTOP อันนี้ก็สามารถที่จะมาจำหน่ายได้
ค่ะ อืม
คือทุกคนมีส่วนร่วม
ก็คือเป็นตลาดกลางของ
ตลาดกลาง
เกษตรกรในจังหวัดนนท์ก็คัดสินค้าคุณภาพมา
ใช่ค่ะ เราจะได้ให้เขามีโอกาส แล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นของดีเมืองนนท์ตรงนี้จังหวัดนนท์ก็ไม่แพ้กับพื้นที่ภาคเกษตรอื่นเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าพูดถึงตอนนี้เรามีทั้ง
ค่ะ
GI มีเกษตรปลอดภัยมี
ค่ะ
GAP ค่ะ
อันนี้น่าสนใจมากนะคะเพราะว่าเราเนี่ยท้าทายหลายอย่างพื้นที่น้อยลงคนสูงอายุมากขึ้นแต่ในทางกลับกันเราก็มีจุดแข็งที่น่าจะกลายเป็นจุดแข็งสำคัญของจังหวัดนนท์เพราะเราอยู่เขตรับเมืองและเราก็จะสามารถเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคที่มีกำลังซื้อสูงก็คือคนที่มี
ค่ะ
Urban Lifestyle ต่างๆซึ่งตรงนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่เจาะลงไปเลย
ค่ะ คือตอนนี้เราต้องสร้างให้เกิดความยั่งยืนในเรื่องของเกษตรกรนะคะเพราะว่าเขาเรียกผสมผสานระหว่างของเกษตร
อืม
ดั้งเดิม
ค่ะ
กับเกษตรที่ยุคใหม่ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่า
ยุคใหม่อืม
โซนอย่างที่เรียนคือทั้งบางใหญ่บางกรวย
ค่ะ
แล้วก็ทางไทรน้อยก็จะมีกลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่
ค่ะ
ที่เขาจะมีเรื่องของการวางแผนการผลิตก็อย่างเช่นของบริษัทไดสตาร์เฟสเขาจะเป็นลักษณะของระบบการผลิตทางการเกษตรที่แบบระบบปิด
อา
อันนี้จะเป็นลักษณะของ
ค่ะ
medical เลยนะคะ ก็คือคุมโดยอุณหภูมิไฟแสง
ค่ะ อืม
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลักษณะห้องที่เป็นแนวตั้ง เพราะพื้นที่เรามีน้อยอย่างที่บอก
ค่ะ อาค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเขาสามารถวางแผนการผลิตได้ เพราะเขาจะให้มีการสั่งซื้อ
เป็นการทำตลาดล่วงหน้า
ใช่ค่ะ แล้วก็ Smart Nine
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการส่วนผสมลักษณะของ
ค่ะ มีการใช้นวัตกรรมเข้ามาแม้จะพื้นที่หรือว่าการจัดการอะไรเราอาจจะยังต้อง
ถ้า ใช่ค่ะ
มีความท้าทายแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราสามารถสร้างผลผลิตที่คุณภาพสูงและมีมูลค่าสูงด้วยอันนี้น่าจะเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนงานของภาคเกษตรเรา
ค่ะ ค่ะ คือของจังหวัดนนท์ตอนนี้มีการปรับรูปแบบของกลุ่มเกษตรกร
ค่ะ
เพราะว่าอย่างวันนั้นลงพื้นที่ที่บางใหญ่อะนะคะ
ค่ะ
ก็คือจะมีน้องที่มาช่วยคุณแม่
อืม
ก็คือจะเป็นลักษณะของการส่งเสริมการท่องเที่ยวของเกษตรอินทรีย์
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะชม แล้วก็ซื้อ แล้วก็เรียนรู้
อืม อา
ไปพร้อมกัน แล้วก็ที่ไทรน้อยของเราก็มีทั้งแลนด์แลบ
ค่ะ
มีทั้ง กระท่อมเห็ดฟาร์ม
อืมค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ หรือ Smart Nine ก็คือจะมีที่ผลิต แล้วก็ที่สำคัญคือเชื่อมกับร้านอาหาร
อา
มาปรุงอาหารสดๆให้ทุกท่านได้ทานเลยอะ
ค่ะ อืม ถ้าเห็นภาพอย่างนี้นึกออกตามก็คือว่าพื้นที่อาจจะเหมือนกันแต่มิติของการสร้างรายได้ก็คือเรามี
ค่ะ
layer ที่2ที่3ที่ top up เข้าไปมากกว่าแค่มีแค่การปลูกแต่เราใส่
ค่ะ ใช่ ค่ะ
activity ใช้กิจกรรมต่างๆเข้าไป
ใช่ใช่
ฉะนั้นในการขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มเนี่ยเราสามารถทำได้หลายหลายชั้นเลยซึ่งก็มีการส่งเสริมพื้นที่ขยายมากขึ้นด้วย
ค่ะ อันนี้ต้องอาศัยความร่วมมือทุกภาคส่วนนะคะทั้ง
ค่ะ
กลุ่มเกษตรกรแล้วก็ภาคประชาสังคมและที่สำคัญขาดไม่ได้คือลูกหลานของเกษตรกรเราเองนั่นแหละค่ะที่จะต้องมาช่วยกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
พัฒนา
คือเป็นการส่งต่อรุ่นต่อรุ่นแล้วก็คือตอนนี้มีรุ่นลูกหลานเข้ามาช่วยขับเคลื่อนคือการผลิตเนี่ยพ่อแม่เชี่ยวชาญอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าการตลาดเนี่ยคือลูกหลานเข้ามาแล้วก็มาพัฒนาพื้นที่อีกหนึ่งความท้าทายหลายพื้นที่เกษตรเนี่ยเวลาพอทำเสร็จฤดูกาลใช่ไหมคะต้องมีการเผาฟางเผาโอ้โห
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลายเป็นมลพิษกลายเป็น PM ตอนนี้เรามีการจัดการหรือแก้ปัญหายังไงคะ
ทางจังหวัดเองก็มีการรณรงค์ร่วมกับภาคเอกชนนะคะในการที่จะเก็บวัสดุเหลือใช้หลังจากทำนาหรือหลังจากทำภาคการเกษตรก็คือนำสิ่งเหล่านี้ไปอัดสู่เป็นพลังงานชีวมวลนะคะก็คือเป็นถ่าน
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ทางภาคเอกชนก็จะสนับสนุนคือให้ไร่ละ50 บาท
ค่ะ
นะคะหลังจากที่ดำเนินการ
ก็คือในส่วนของตัวแปลงเกษตรพอทำเสร็จเนี่ยเราจะมีเศษวัสดุฟางข้าวหรืออะไรต่างๆอันนี้ก็คือ
เราติดต่อเอกชนได้เลย
อ๋อเขาก็จะมาอ่านฟาง
ค่ะ เขาก็จะมาใช่ตรง
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือที่น่าสนใจค่ะ
นี้เพิ่ง ค่ะ อันนี้เพิ่งรณรงค์แล้วก็พยายามให้ประชาสัมพันธ์กับกลุ่มเกษตรกรได้ทราบแล้วก็พยายามติดต่อเพราะว่าตรงนี้เขาจะได้ลดการเผา
ค่ะ ค่ะ อื ม น่าจะเป็นตัวอย่างของอีกหลาย ๆ พื้นที่นะคะ เพราะว่าคนก็สนใจในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรซึ่งนนทบุรีก็เป็นจุดทั้งเรียนรู้ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ท่องเที่ยวได้ด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะ อยากให้ท่านรองช่วยฝากถึงผู้บริโภค โดยเฉพาะคนเมืองค่ะ จะใช้ฐานนนทบุรีเป็นหับของอาหารปลอดภัยอย่างไร แล้วก็ฝากถึงเกษตรกรที่อยู่ในจังหวัดนนท์ของเราที่จะขับเคลื่อนไปด้วยกันค่ะ
กลุ่มเกษตรกรถึงแม้จะมีพื้นที่น้อยนะคะแต่คุณภาพในเรื่องของการผลิตทางการเกษตรตอนนี้พัฒนาทั้งเรื่องของตั้งแต่เกษตร ปลอดภัยเกษตรอินทรีย์จนไปสู่เรื่องของ medical อย่างที่เรียนไว้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือมีหลากหลายให้ทุกท่านได้มาศึกษาแล้วก็เรียนรู้แต่ที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือ
อืม
ทางกลุ่มเกษตรกรต้องมีการศึกษาแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของกระบวนการ คิดเรื่องของการผลิตการใช้นวัตกรรมหรือเรื่องของการตลาดถ้าเราเพิ่มเรื่องของคุณค่าทางผลผลิตทางการเกษตร
ค่ะ ค่ะ
บวกกับเรื่องของอาหารหรือเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่ตอนนี้มาแรง
ค่ะ
ก็จะช่วยทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญคุณภาพชีวิตย้อนกลับไปที่ลูกหลานเราคุณภาพชีวิตเราจะดีขึ้นเพราะเราได้ทานอาหาร
อืม ค่ะ
ที่มีคุณภาพสูงนะคะซึ่งตรงนี้ก็ต้องฝากทุกท่าน
มีคุณภาพสูงค่ะ
มามีส่วนร่วมแล้วก็มา เยี่ยมมาชมที่จังหวัดนนทบุรีนะคะไม่ว่าจะเป็นบางกรวยบางใหญ่นะคะบางบัวทอง อำเภอไทรน้อย หรือแม้กระทั่งเมืองไทรม้า
ค่ะ
แถวนี้ก็มีสวนทุเรียนนนท์ที่ให้ทุกท่านได้ชมนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะโอ้ครบเครื่องเลยค่ะจังหวัดนนท์ยังมีพื้นที่เกษตรให้เราได้เข้าไปเรียนรู้ได้เข้าไปศึกษาแล้วก็ไปช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันมีทั้งโซนของการอนุรักษ์เพื่อให้การทำเกษตรของเราเนี่ยยังยั่งยืนต่อไปกับอีกส่วนหนึ่งก็คือวันนี้มีการพัฒนานำนวัตกรรมหลากหลายเลยเข้ามาใช้เพื่อที่จะเปลี่ยนให้เกษตรของเรามีคุณภาพที่สูงขึ้นและมีมูลค่าที่สูงขึ้นนี่แหละค่ะคืออีกยุทธศาสตร์หนึ่งสำคัญมากๆที่จะขับเคลื่อนให้เกษตรไทยยั่งยืนแล้วนนทบุรีก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ตัวอย่างให้เราได้เรียนรู้และใช้โอกาสที่อยู่ท่ามกลางความท้าทายหัวใจสำคัญที่ท่านรองได้ให้เราไว้ก็คือต้องจับมือร่วมกันทั้งภาครัฐภาคเกษตรกรแล้วก็ภาคธุรกิจเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปด้วยกันค่ะวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
The Farmer ของเราต้องขอบคุณท่านรองมากๆเลยค่ะได้ให้มุมมองแล้วก็ข้อคิดดีๆกับการพัฒนาเกษตรของเราในพื้นที่ที่มีความท้าทายแต่หัวใจสู้เต็มที่นะคะขอบคุณทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ